สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับก่อนอื่นเลยฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเลยครับเพื่อนๆนะ ก็ว่างจากงานละครแล้วนะเพื่อนๆก็มาอัปเดตชะโดนะครับให้เพื่อนๆได้รับชมนะ สองตัวนี้นะครับเลี้ยงมาประมาณ หนึ่งปีเจ็ดแปดเดือนแล้วก็เกือบเกือบสองปีนะอืมตัวก็แบบใหญ่มากๆเลยตอนนี้ก็จะเห็นได้ว่าอ่าแบบ ตันขึ้นเยอะอ่ะยาวก็ประมาณ ยี่สิบนิ้วได้มั้งเนี่ย อืม ตอนแรกผมเลี้ยงอยู่สามตัวเนาะตายไปหนึ่งตัว ก็เลี้ยงง่ายมากๆนะให้อะไรก็กินนะครับผมก็จะให้เป็นกุ้งฟิตนะครับ ก็กินทีก็เป็นสิบตัวเพื่อนๆสิบตัวได้นะสองตัวนี้กินจุดีเหลือเกิน ก็อยู่ในตู้สี่สิบแปดนิ้วเนาะ ตัวค่อนข้างจะเล็กไปแล้วล่ะ ผมก็มีโอกาสจะจะขยับขยายอยู่เนาะ น้องเขาโตขึ้นทุกวันทุกวันนะครับ ใหญ่สุดๆนะครับที่เคยเห็นนะก็ประมาณ หนึ่งเมตรถึงหนึ่งเมตรห้าสิบเลยนะน้ำหนักก็หลายสิบโลมากๆครับเพื่อนๆแต่ก็ต้องอยู่ในพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์นะถ้าอยู่ในตู้แบบนี้ก็ จะโตช้ามากๆนะแต่ว่าก็ถือว่าใหญ่แล้วล่ะที่ผมเลี้ยงอยู่เนี่ยอืม ต้องลงบ่อนะเพื่อนๆนะอยู่ในแบบเขื่อนธรรมชาติอะไรแบบเนี้ย ชะโดก็จะโตไวมากๆนะ อืม อย่างนี้ก็ถือว่า ตันละ สีก็จะเปลี่ยนไปตามฤดูกาลนะเพื่อนๆนะ พวกฤดูกาลผสมพันธุ์ ฤดูหนาวอะไรแบบเนี้ยเนาะ ถ้าใครเคยดูคลิปก่อนๆของผมนะ สีจะออกเป็นแบบเขียวมรกตเลย อืม จะเปลี่ยนไปตามภาวะนะครับ การผสมพันธุ์ของเขาเนาะ ก็ค่อนข้างใหญ่เลยทีเดียวนะ ก็ประมาณเกือบสองปีครับเพื่อนๆค่อนข้างเลี้ยงง่ายเลย ตอนแรกที่ผมซื้อมาก็ตัวละห้าสิบบาทมั้งถ้าจำไม่ผิดอ่ะสี่สิบบาทห้าสิบบาทนี่แหละยาวประมาณสี่นิ้วนะ ใครที่อยากจะดู ผมเลี้ยงตอนเด็กๆนะผมก็ลงคลิปไว้ด้วยนะเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ท้ายคลิปแล้วกันอ่า โอเคโหดูดิ หัวแค่ฝ่ามือผมอะแล้วดูดิเหลือหางอีกเพียบเลย ก็ตีไปประมาณยี่สิบนิ้วนะเพื่อนๆนะ ก็ ใหญ่มากๆก็ประมาณสองอาทิตย์เปลี่ยนน้ำทีนะเพื่อนๆก็ น้ำไม่ค่อยเสียอะไรนะอยู่แค่สองตัว นี่ล่อก่อนล่อก่อนตามมือนะเพื่อนๆนะ เวลาหิวเนี่ยตามมือเลยรู้มารอหน้าตู้เลย ก็เป็นปลาอีกหนึ่งชนิดนะครับที่ผมเลี้ยงไว้เนาะอืมเป็นมัจจุราชที่น่าเลี้ยงนะ ถ้าไปอยู่แหล่งน้ำธรรมชาตินะครับก็กินแหลกกันเพื่อนๆปลาเล็กปลาน้อยเนาะ เขาก็อ่าเริ่มมา รณรงค์นะครับให้ไปตกปลาชะโดกันนะครับบางเขื่อนเนาะ เพราะว่ามันออกลูกทีนี่เป็นแบบโอ้โห ไม่รู้กี่ร้อยตัวเมื่อแล้วมันโตไวมากๆพวกนี้ ก็โอเคนะก็ใครที่อยากจะดูผมเลี้ยงชะโดตั้งแต่แรกก็อ่าอย่างที่บอกนะมีคลิปเยอะเลยที่ผมเลี้ยงไว้นะเป็นสิบสิบคลิปนะครับ แล้วก็ตู้แปดสิบสี่ตอนนี้ก็เลี้ยงอ่ะพวกปลามังกรปลาแม่น้ำอยู่นะแต่ยังไม่อัพให้ดูเลย ที่บ้านก็มีอ่ามังกรอยู่สองตัวนะครับ อาร์ ที จี กับอ่าไฮแบ็กนะครับ ก็ ใครที่คิดถึงก็ลองดูคลิปเก่าๆไปก่อนนะเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเลย แล้วก็มีพวกคลิป ซื้อตู้ปลานะทำระบบปลานะตู้ใหญ่นะครับแปดสิบสี่ สามสิบ สามสิบนะก็ซื้อมาแบบ ไม่แพงเพื่อนอ่า เป็นตู้มือสองนะเอามาบิวใหม่แล้วทำระบบเองอ่าเผื่อจะเป็นประโยชน์กับใครนะก็ลองเข้าไปดูกันได้ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับชะโดนะอ่าก็ ใกล้จะสองปีแล้วนะครับก็เลี้ยงง่ายมากๆใครที่สนใจก็ ลองไปหามาเลี้ยงดูเนาะ จตุจักรก็เยอะแยะมากมายเลยตัวหลักสิบบาทเท่านั้น แต่ว่าเขากินจุหน่อยนะต้องหาอาหารมาให้ทุกวันนะเพื่อนๆกินกุ้งอาทิตย์หนึ่งนี่ หลายบาท ก็ประมาณนี้นะก็มาอัปเดตให้ดูคลิปนี้เป็นประโยชน์กับใครก็ฝากกดไลค์กด subscribe กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยครับเพื่อนๆฝากติดตามไว้ด้วยไปก่อนครับ